ทุเรียนชีสพาย เมนูง่ายๆไม่ใช้เตาอบ ชั้นล่างสุดเป็นแครกเกอร์บดผสมเนย ชั้นถัดมาคือชั้นของครีมชีสผสมเนื้อทุเรียน
เปรี้ยวนิด
หวานหวานมันๆ ชั้นบนสุดโปะเนื้อทุเรียนแบบจุกๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยแครกเกอร์มา
นำ
100 กรัม คลิปนี้ป้าใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีขายร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มีขายนะ ถ้าใช้ยี่ห้อเดียวกับป้าก็ใช้ทั้งหมด 13 แผ่น ถ้าไม่มียี่ห้อนี้ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ ปั่น บด หรือทุบเนื้อแครกเกอร์ให้ละเอียด นำแครกเกอร์ที่ปั่นได้มาใส่เนยจืดละลายลงไป 30 กรัม หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน จริงๆ แล้วถ้าใครใช้เครื่องปั่นบดแครกเกอร์เหมือนกับป้า สามารถเทเนยลงไปปั่นในเครื่องปั่นพร้อมแครกเกอร์ได้เลยนะคะ ขนมวันนี้ป้าจะบรรจุใส่ถ้วยขนาด 240 ml ถ้วยตัวนี้ป้าซื้อมาจากแมคโคร ถ้าซื้อข้างนอกตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มันน่าจะถูกกว่านี้นะ ตัวถ้วยปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบเลยนะคะ จะใช้ทรงอื่นไซส์อื่นก็ได้ ตักแครกเกอร์ผสมเนยใส่ถ้วย 1 สูตรป้าจะแบ่งใส่ถ้วยไซส์นี้ได้ทั้งหมด 4 ถ้วย กดชั้นของแครกเกอร์ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำเหมือนกันทั้ง 4 ถ้วยเลยนะคะ แล้วถ้ายังไม่ใช้งานเนี่ยให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาพักไว้ก่อน ต่อที่การทำชั้นครีมชีส นำไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์ 2 มา 1 ฟอง ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 1 ช้อนชากับอีกเศษ1/4 ช้อนชา น้ำตาลทราย 25 กรัม หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน นำวิปครีมมา 80 กรัมเทใส่หม้อ ตั้งไฟต้มให้พอเดือด คนเป็นระยะระยะระหว่างต้มได้นะคะ วิปครีมวันนี้ป้าใช้ตัว Rich Eco Whip เทวิปครีมที่ต้มมาพอเดือดเนี่ยใส่ลงไปในชามของส่วนผสมไข่แดง ใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน นำเนื้อทุเรียนมา 100 กรัม บี้บี้บดบดให้เละตามชอบ จะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยนี่แล้วแต่เรานะจ๊ะ ใส่เนื้อทุเรียนบดลงไปในชามผสม แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วเทส่วนผสมที่ได้กลับลงไปในหม้อนะจ๊ะ นำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อน คนคนคนจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด เมื่อข้นเดือดแล้วปิดเตา ใส่เนยจืดลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีเนยจืดจะไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นคนคนคนจนกระทั่งเนยละลายหมด เทใส่ชามแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ในระหว่างที่พักไว้เนี่ย แวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะด้วยก็ดีค่ะ นำครีมชีสมา 250 กรัม ป้าใช้ครีมชีสของเซนจูรี่นะคะ เป็นครีมชีสของไทยราคาดีงามมีขายตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ นำครีมชีสมาตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นให้นิ่มลง จากนั้นทำการตีครีมชีสให้กระจายตัว ตีแค่นี้ก็พอนะ จากนั้นนำส่วนผสมของเนื้อทุเรียนที่เย็นสนิทแล้วมาใส่ลงไปในครีมชีส แล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตักส่วนผสมที่ได้ใส่ลงไปด้านบนของแครกเกอร์ แบ่งใส่ให้ได้ 4 ถ้วยเท่าๆกันนะจ๊ะ ปาดปาดเกลี่ยเกลี่ยชั้นของครีมชีสให้ดูเนียนขึ้นเล็กน้อย ไม่ต้องเนียนกินก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโปะเนื้อทุเรียนทับอยู่แล้ว นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 2-3 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งชั้นของครีมชีสเซ็ตตัว เมื่อครีมชีสเซ็ตตัวแล้วก็ทำการวางเนื้อทุเรียนลงไปด้านบน เนื้อทุเรียนจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนอันนี้ขึ้นกับต้นทุนของเราเลยนะ มาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตรจะอยู่ที่ 245 บาท 50 สตางค์ ยังไม่รวมเนื้อทุเรียนที่โปะอยู่ด้านบนนะคะ 1 สูตรทำได้ 4 ถ้วย ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ 61 บาท 38 สตางค์ ย้ำอีกรอบยังไม่รวมเนื้อทุเรียนด้านบน ราคาขายขายกี่บาทดีอันนี้ตอบยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาขายส่วนหนึ่งมาจากปริมาณของเนื้อทุเรียนที่โปะไปด้านบนด้วยนะ สมมุติโปะเนื้อทุเรียนไปอีก 50 บาทเนี่ยก็เท่ากับว่าต้นทุน 1 ถ้วยมันอยู่ที่ประมาณ 111 บาทใช่ไหม อ่ะสมมุติ 112 บาทอะเราก็ต้องมาคิดนะคะว่าค่าที่เราเท่าไหร่ ค่าแรงเราตีกี่บาท ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ จากนั้นก็บวกกำไรที่พอใจลงไปนะคะ ถึงตั้งเป็นราคาขายอ๋ออย่าลืมบวกค่าจิปาถะจุกจิกเข้าไปด้วยอย่างเช่น ถุงช้อนอะไรแบบนี้ ทำแล้วเก็บได้นานไหมป้า อยากจะแนะนำให้เก็บไม่เกิน 2 วันค่ะ เนื่องจากว่าด้านบนมันเป็นเนื้อทุเรียนสดนะเนาะ เก็บไว้นานมันก็ไม่อร่อย ใจจริงอยากจะให้กินวันต่อวันด้วยซ้ำ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า